สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับ มาดูบรรยากาศช่วงนี้กัน สำหรับหน้างานของทีมงานน้องฟิล์มนะครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามาเพิ่มอีก2คัน เดิมทีนั้นจะเป็นล็อกกี้สีเหลืองกับล็อกกี้สีน้ำเงินนะครับ ตาลกับเยาคราวนี้ก็มีต้อมเข้ามาแล้วครับ สีชมพู เมื่อสักครู่ที่ออกไปก็เป็นทางด้านใหม่ครับ เสียมใหม่ เดก้าหนึ่งเดียวในทีม 4 คันครับ ติดลำน้ำมูล ด้านหลังบ่อทรายเสียแบงค์ซับสายทองนะครับที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ยหน้างานโหดๆครับเทไปได้เยอะแล้ว เข้าถึงไหนก็เทตรงนั้นแหละครับ
จะกินหลายหลายดังคือแบบทุเรียนหมดแล้วโอ้ย
มากับสองสาวครับ
ข่อยบ่สนเด้อเขาสิว่าหยัง
ยังก่อนนะ
อ้ามนี่บอ
ไผสิว่าหยังก็ช่างนี่คือเก่า
เดี๋ยว
ดราม่าหลาย
หน่วยคือว่าสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
ไม้ช็อตจุง
เดี๋ยว
มันพูดเหมือนเก็บกดไปเก็บกดอะไรมาเนี่ย
เก็บกดแล้วเนาะ
<laughs>
อีกให้
ตื่นให้ตื่นเช้ามากกับอีปึก
<laughs>
อาบน้ำแล้วก็อีโง่
<laughs>
กินข้าวแล้วอัน
อีว่ามีสมอง
บ่แม่นกินปลาหลายๆเด้อขับรถออกมาเปิดอาดอีก
เป็นยังต่อ
อันเขาว่าอีหยังนะว่าเฮาแกล้งว่าเฮาอันแกล้งเฮ็ดว่าซั่น
สร้างคอนเทนต์ดิ
แล้วก็ว่า
แต่ถ้าเขาสร้างคอนเทนต์มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะคนทั่วไปเขาก็ทำแต่นี่กูโมโหอีหลี
เรื่องหยังนี่คอนเทนต์เรื่องหยังนี่เอาไปให้ฟังเบิ่ง
หนู บ่แม่นคอนเทนต์เก็บทุเรียนก่อนบัดนี้
เอา
บ่แม่นคอนเทนต์เป็น
ก็เรื่องจริงน่ะนะเอา
เรื่องจริงพ่อยอดหนีแม่ไปเขมรไม่ได้หนีเราก็เอิ้นแม่ไปเขมรบ่จังซั่นจั่งซี้เราก็ไปของเราไปเนาะหนูก็บ่รู้
ไปประเทศเขมรเลย
ช่องจอมเขาเรียกตลาดเขมรเนาะตลาดช่องจอมบัดนี้ไม้ตียุงในห้องมันฮ้างมันบ่ค่อยซอดแล้วนะ
ไปเลยให้พ่อยอดซื้อมาให้
พ่อยอดก็เลยไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวความที่ว่าเขาเคยชินเนาะปกติไม้ตียุงอ่ะมันจะมีที่ชาร์จอยู่ในตัวของมันก็คือมันจะมีปุ่มเลื่อนปึ๊ดมองสายมันก็จะออกมาปุ๊บจังสีเป็นปลั๊กไฟชาร์จนะคะ
เออ โดยทั่วไปที่เราเคยเรา
โดยทั่วไปที่มันเป็นแบบนี้
อืม
จักปีแล้ววูบ่ได้ซื้อไม้ตียุงบัดนี้เขาพัฒนาใหม่นะ
เขาเอาไป
เขากลายเป็นอีปึกเลยบัดนี้
เขาซ่อนไว้ข้างในใช่ไหม
แล้วบัดนี้ไปซื้อมา คือบางทีอ่ะ คนทุกคนมันไม่ได้นึกหรอกขนาดอีพอออกรถข่อยก็ยังบ่คิดว่ารถคันใหม่ข่อยมันบ่มีหม่องเปิดเติมน้ำมัน
อืม อืม
หาจนว่าว่าติ
คือคันนุ่นเออ
ก็คือความหมายเนี่ยอยากจะสื่อให้คนดูเขาจะได้บอกว่าเออมันอยู่ตรงไหนจะได้บอกเราใช่ไหม
ความหมายแล้วทีนี้พ่อก็ไปซื้อมาเสร็จปุ๊บ
อ่า
คือมันไม่มีใครสังเกตหรอก คนก็ว่าคือบ่ถามแม่ค่ะกะกูบ่ได้สังเกตแหมเจ้าเข้าใจบ่
<laughs> เออ
ก็คิดว่ามันสิเกือนเก่า
เออ
แล้วบัดนี้มาฮอดบ้าน คู่มืออ่ะมันบอกแค่ว่า ใช้ไฟฟ้าแต่มันไม่บอกว่าต้องหมุน
อืม
แล้วบัดนี้เฮาก็หาแล้วแต่เราก็เห็นนะว่ามันมีสีขาวขั้นแต่ด้วยความที่ว่าดึงกับบ่ออกหมุนกับบ่ออก
ก็เลยคิดว่ามันบ่แม่นหม้องหั้น
<laughs>
ก็เลยคิดว่ามันบ่แม่นมองหัน
อ่า
แล้วบัดนี้
<laughs>
แม่ก็เลยว่านุ่น อันนี้ผ่านไปแล้วเด้ตอนบ่ายสองนี่ผ่านไปแล้วบัดนี้5
อ่า
โมงแลง
ภาพได้เครื่องมือแล้ว
นุ่น นุ่นมันหาเอ็งหาที่ชาร์จสิมันหาไม่เจอนี่แม่หาไม่เจอจังสันจังสี่เฮาก็เลยหา
อืม
แล้วแม่ก็เลยว่านุ่นทำคลิปสิคลิปนี้ไอเดียมาจากแม่บ่แม่นไอเดียมาจากข่อยข่อยบ่ได้เป็นคนอันเฮ็ดเด้แม่บอกว่าให้เฮ็ดคลิป
<laughs> เออ
แล้ววันนี้เฮาก็เลยเฮ็ด เอ็งทำคลิปสิ เฮาก็เฮ็ดด้วยความที่ว่า
เฮ็ดคลิปเพื่อต้องการแบบอยากให้เขาคนอื่นมาบอก
เฮาสิ สื่อความหมายแบบว่าไผฮู้
มีไผรู้ให้มาบอกแหน่
บอกเฮาแน่ แต่ไอ้พวกที่ไม่เต็มใจจะบอกอ่ะคือแบบมากกวนตีนหยอกคือว่าเฮาแล้วก็ลงถ่ายด้วยคำว่าหยอกเล่นพุ่นมึงไปหยอกเล่นอยู่พุ่นเด้อผู้เดียวพุ่นไปค่ะ
สิ่งที่ได้เลย <laughs>
อันนี้เว้าอีหลี
อ่า
คนดูเยอะไหม
แล้วบัดนี้ ฮะ
คนดูเยอะ
คนเบิ่ง400,000คนด่า1,200คน
<laughs>
มันสิบอกให้ข่อยจะอยากหัวแห้ง
จากที่
อ้าวบ่แม่นคนด่า1,200คนเด้ คนหวังดี
เออ
1,000 คนอีก200คนก็นำด่าข่อยอีปึกอีโง่อีซัวมึงซื้อมาเฮ็ดหยังมึงก็บ่ถามพ่อค่ะมันเป็นอันแผงโซลาร์เซลล์มันต้องเอาไปตากแดดมัน
อ่า
อันต้องเอาไปตากแดดแล้วก็บอกว่าอันมันเป็น อิหยังวะ มอง มันเป็นใส่ถ่านแน่อ่ะแล้วก็บอกว่าเอาไปให้หลวงพ่อเป่าให้แน่ก็มี
อา
มีอีหลีคอมเมนต์เนี่ย
<laughs> อา
แล้วก็เอาไปเคาะสามเทื่อจะก็คอยหมุนว่าซั่น
เออ
โอ้ยแต่ละคอมเมนต์คนปวดหัวแดงแต่อันคอมเมนต์แบบเนี้ยเออมันกับมวนๆกันไปเนาะแต่
อืม
ยายเฒ่าๆแหมอีปึกเอ้าเจ้ามาด่าข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยเกิดมาข่อยก็บ่ได้ตรัสรู้ไปสู่เรื่องเด้ เออ
ข้อยตั้งใจสิถามคนรู้แม่นบ่
คือจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสอบถามแต่อยากจะบอกว่า ก่อนที่เราจะลงคลิปนี้คือเราถ่ายเสร็จ 5 โมงเย็น
เออ
คลิปนี้เราตั้งเวลาลงอยู่ที่ประมาณ 1 ทุ่ม
อา
เราตั้งเวลาลงประมาณ 1 ทุ่ม พอเราถ่ายเสร็จเราโทรหาเจวุนเจวุนก็บอกให้เฮ็ดจั่งซั้นให้ search Google เบิ่งเฮาก็เลยไป search เฮาก็เลยเห็นว่าเห็นแล้วล่ะมันเป็นสองด้ามแต่บัดนี้มันก็ดึงบ่ออกมันก็
มันเอา <chuckles> มันแยกออกจากกันจั่งใดว่าติ
เจวุนหนังหัวเนาะ เออ บัดนี้ฮู้แล้วว่ามันเป็นสองท่อนฮู้แล้วฮู้แล้ว
<laughs> อืม
แต่มันสิออกจั่งใดล่ะบัดนี้
อืม
มันตึงมากเลยนะแบบมันหมุนยากมาก
มันต้องหมุนแรงๆบ่รึจั่งใด
เออมันต้องหมุนแรงๆเหมือนแบบครั้งแรกอะ ครั้งแรกอะล่ะครั้งแรกเป็นจั่งใดมันผิดบ่
อ๋อ เออ <chuckles> อันนี้ไผหาพ้อบัดนี้
แล้ว ฮะ แล้วบัด
ไปเฮ็ดจั่งใดคือพ้อบัดนี้
เจวุนให้เบิ่งใน
ก็วุ่นนี่แหละเป็นคน
Google เฮาก็ไป
ค้นหาใน
อ๋อ
เบิ่งแล้วบัดนี้เฮารู้แล้วว่ามันเป็นสองท่อนแต่อยู่ที่ว่าเฮาสิดึงหรือว่ามันสิหมุน
ก็พยายามหมุนบัดนี้
อา
เพราะว่า
พอรู้แล้วดึงจั่งใดก็ดึงบ่ออกอีก
ตัวจับอะมันเป็นเหลี่ยม คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะหมุนได้เออพอเรา
มันจะหมุนได้
อืม
หมุนแล้วมันไม่ออกแล้วทีนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราหาเจอแล้วเรารู้แล้วว่ามันหมุนได้แต่เราทำคลิปแล้วแล้วก็ตั้งเวลาลงไว้แล้ว
อืม
คลิปมันก็ลั่นลงของมันปกตินั่นล่ะ
เออ
ก็คือลงคลิปนั้นคือเฮารู้แล้วล่ะว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือมันเฮ็ดได้แล้วล่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ ในใจตอนแรกเฮาสิเฮ็ดคลิปต่อหรือว่าเฮาสิปล่อยคลิปเลยเฮาเลยว่าเออซั้นก็ปล่อยคลิปไปโลดแล้วก็ตื่นเช้ามาจั่งเฮ็ดคลิปใหม่ว่าเออเฮาเฮ็ดได้แล้ว
อืม อา
อยากจะบอกว่า คนทุกคนเกิดมาไม่ได้ตรัสรู้ไปซะทุกเรื่อง
<chuckles>
ขนาดหมู่เจ้าก็ยังบ่เคยเห็นเรือดูดทรายเลยเอ้า ข้อยก็บ่เห็นเคยเห็นอันไม้ตียุงอันนี้คือกันเนาะอีปึกจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยแต่คนคอมเมนต์ดีก็ดีนะแบบว่า ประทานโทษนะครับผมขอถามหน่อย ทำไมคุณต้องมาด่าเขาแล้วทำไมคุณไม่บอกเขาดีๆทั้งๆที่เขาทำคลิปออกมาดีๆ
อืม
แม่นคอมเมนต์นี้ถูกใจแรง
อา
คนเม้นเขาก็สิเม้นบอก ดีๆบ่พอเดะก็หมุนเอาติอีปึกเอา ก็เม้นดีๆว่าก็หมุนออกส่ำนี้มันสิตายติเจ้าสิต่อมาเฮ็ดหยังอีปึกนี่ข้อยถามแหน่
<laughs>
แบบ เราคิดเบิ่งว่าคลิปแบบว่า คนเบิ่งเอา 400,000 ภายใน1มื้อ
400,000 วิว ใน 1วัน
คอมเมนต์ 1,000 ประมาณตอนนี้คอมเมนต์ 1,300 คอมเมนต์ตอนแรกก็ปิดคอมเมนต์ไปแล้วเพราะว่ารำคาญแต่วันนี้เปิดต่อค่ะกระนำอีกอ่ะดิพอเปิดปุ๊บมันก็กระนำเข้ามาอีก
พัน 1,300 คอมเมนต์นี่
1,000 คอมเมนต์ดี
อ๋อ 1,000 นี่แบบทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ อีก
ไอ้300นี่อีปึกอีฮาเอาไปให้หลวงพ่อก็มีเด้
เอาไปหลวงพ่อเฮ็ดหยัง
<laughs> เอาไปเป่าคาถา
เอาไปหลวงพ่อเฮ็ดอีหยัง
นี่เอาว่า
<laughs> ไหนคัดมาดิเด็ดๆ
แล้วก็ที่ว่า คนซื้อโง่
อ้าว
มาแล้วหนึ่งคอมเมนต์
ผิดแล้ววันนี้ไปซื้อมาผิด
ปึกอีหลี แกล้ง มาแล้ว แล้ววันนี้ก็ คนไม่รู้อ่ะย่อมไม่ผิดอย่าโง่หลายหมุนตรงกลางนั่นเจ้าก็บอกเขาดีๆบ่ได้ดีอย่าโง่หลายเจ้าสิพิมพ์มาที่แตกเห็นอย่างเฮ้อ พอถามเนี่ย
<laughs>
อย่า ไม่มันเป็นคลิปที่แบบว่า อยากรู้ว่า คุณด่าอะไรเขาคุณด่าอะไรกันคือจังในคลิปคือจังหนุนไปโวยวายแบบว่าโอ้มันเกลียดบ่ได้โว้ยแบบไปว่าเนี่ยคนนี้ก็ประทานโทษนะครับไอ้พวกที่ด่าเขาเนี่ยพวกคุณมึงรู้หมดทุกเรื่องบนโลกนี้หรอคนเรามันก็ต้องมีที่ไม่รู้บ้างไหมที่เขาอัดคลิปมาเพราะเขาต้องการคำตอบบ่ได้ให้มาด่า
เออ สุดท้ายเขา
ใช้แบบรุ่นนี้หมุนตรงกลางครับถ้าเป็นรุ่นที่ผมเคยใช้มันจะแยกออกเป็น2ท่อนแล้วจะมีท่อนล่างเอาไปเสียบชาร์จนี่เขานี่เขาเหม็นดีเราไม่ได้แบบว่า
<laughs>
ไอ้ประเสริฐแบบว่าคนเหม็นดีนู่นนี่นั่นเด้แต่คือแบบว่า
อืม
แต่เขาเหม็นดีเขาก็โอเคเนาะแต่มันไม่ใช่คลิปดราม่าอะไรเลยบ่แม่นว่าเสียตีมท้ายรถเขาเฮ็ดรถเขาติดลมจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นแหม เข้าใจบ่มันคนละฟิล
<laughs> อ่า <laughs> เอา
กินทุเรียนดีกว่า
เออไปเก็บกดอะไรมาฝั่งนี้เอ้ามันต่อครับ6 ล้อ
ก็อยากหัวแต่เอาไปให้พระเป่าตีว่าจะ หอดพระแล้วบัดนี้
วันนี้ก็เป็นทางด้านของผู้ช่วยคอนะมา
หอดพระแล้ว
เข้าเวรแทนเสียเยา ขึ้นขับ ก็มีผู้ช่วยคอมีใหม่ มีตาลมีต้อมนะครับ แล้วก็มีตีเล็กพูดอยู่นี่แหละ ส่วนสองสาวก็นี่แหละครับ สาวนุ่นบอกขอระบายหน่อยแล้วกัน
ขอ
<laughs> ระบายเนี่ยจะโยนลงแม่น้ำมูลนี่แหละ นี่แม่น้ำมูล มาแล้วครับ ส่วนเรื่องราวของสาวนุ่นนะเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นคลิปหนึ่งที่แบบ ไม้ช็อตยุงไม้ตียุงอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละ ซื้อมาแล้วมันเป็นรุ่นใหม่ทันสมัยครับ
พี่ตีอันนี้ดินใช่ไหมเนี่ย
มันซ่อนที่ชาร์จแบบชนิดที่ว่าแยกด้ามออกจากกันได้ ส่วนตัวผมก็เพิ่งจะรู้วันนี้แหละว่ามันมีแบบนี้ด้วย
ฮะ
ก็ต้องขอบคุณสาวนุ่นนะที่ทำให้ผมรู้เหมือนกัน รู้ว่ามันแยกออกจากกันได้
คอยบอกเลยว่าเสียตีกับพวกหูคือกัน
<laughs> บอกโง่บอกโง่
แต่คอยที่บอกว่า
เรียบร้อย
ฟังมัน
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
รถไฟเตรียมแล้วรถไฟเตรียมแล้ว
เรียบร้อยครับ อ้าวไหนๆก็ติดแล้วเอาพูดต่อ
อัน คอยจะบอกว่า ถ้าเสียตีน่ะไปขับรถมิวเอ็กนุ่นเสียตีก็จะขายหน่าอยู่กลางฟังคือกัน หาหมองเปิดน้ำมันบ่พอ หาหมอนั่นอันนี้บ่เห็นหาหมองเปิดกุญแจบ่เห็น
<laughs>
แล้วโง่แท้
นี่แหละ
เอาดัน ไปดูเขาดันรถกันต่อครับ ติดซะแล้วเสียบไม้ ดันตูด ลื่นครับ ดินเปียก เบอร์ต้า MU 5501ดับ ไปแล้ว ฝั่งโน้นง่ายๆสบายๆครับฝั่งโน้นไม่น่าจะ มีปัญหา ก็วิ่งกัน4 ครั้งนะครับ งานก็เดินเร็วขึ้น ส่วนยอดอัศวินนี่ ยังไม่มานะครับ เพราะว่า ตัวผมเองนี่ก็ เลาะไปเรื่อยครับ ไม่มาสักที พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ